หากคุณยังรู้สึกไม่ปลอดภัยกับบริเวณรอบๆบ้านที่มันมืดเหลือเกินนะครับ เรามาจัดการความกลัวให้หมดไปด้วยแสงสว่างรอบบ้านเลยฮะ ค่าไฟศูนย์บาท ด้วยชุดโคมไฟสปอตไลท์โซล่าเซลล์แบรนด์ Modisolar ครับ เป็นชุดสปอตไลท์ทรงพิมพ์นิยมนะครับผมมีให้เลือกตั้งแต่ขนาด สี่สิบ วัตต์ หนึ่งร้อย วัตต์ จนไปถึงพี่ใหญ่สุด สองร้อย วัตต์ครับผมแผงโซล่าเซลล์ใช้เป็นแบบ monocrystalline ครับ ชาร์จไฟได้แม้ในวันที่ฝนตกแสงแดดอ่อน ในมือผมเป็นตัว สี่สิบ วัตต์ เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นครับ ส่วนพี่ใหญ่สุด สองร้อย วัตต์รุ่นนี้แนะนำเลยให้แสงสว่างสะใจครับ จุดเด่นของโคมไฟโซลาร์เซลล์สปอตไลท์รุ่นนี้คือ หนึ่ง โคมมี สาม สีนะครับ ทรี in วัน มีสีเหลือง สีขาว และสี cool white สามารถปรับระดับแสงได้ เจ็ด ระดับครับ มีรีโมทคอนโทรลสามารถเปิดใช้งานตอนกลางวันได้ สามารถตั้งเวลาปิดได้ตั้งแต่ สาม ชั่วโมง ห้า ชั่วโมง และ แปด ชั่วโมง หากปรับแสงสว่างสุด จะมีการกระพริบ สอง ครั้ง ถึงเวลาที่ทุกท่านรอคอยครับ มาดูแสงสว่างของโคมไฟโซลาร์เซลล์กันเลยฮะ เริ่มต้นที่ตัว สี่สิบ วัตต์ครับ ตัวนี้มีแบตเตอรี่มาให้ ห้าพัน มิลลิแอมป์แนะนำความสูงติดตั้ง สามถึงสี่ เมตรครับ ในรุ่น หนึ่งร้อย วัตต์ มีแบตเตอรี่มาให้ หมื่น มิลลิแอมป์ครับผม ความสูงในการติดตั้งแนะนำที่ สี่ถึงห้า เมตรครับ ส่วนตัวพี่ใหญ่สุดรุ่นนี้ผมแนะนำและชอบมากๆครับ เป็นรุ่น สองร้อย วัตต์ มีแบตเตอรี่ให้มากถึง สองหมื่น มิลลิแอมป์ครับ เป็นแบตเตอรี่แบบลิเธียมฟอสเฟตที่ใช้ในรถไฟฟ้า ความสูงติดตั้งแนะนำที่ ห้าและหก เมตรครับผม ชุดโคมไฟโซลาร์เซลล์แบรนด์ Modisolar รับประกัน หนึ่ง ปีแล้วครับผม พี่ๆสนใจอยากได้ไปใช้งาน คลิกตะกร้าเหลืองมุมล่างซ้ายมือได้เลยครับ กระซิบนิดนึง แนะนำ สองร้อย วัตต์นะพี่